เนาะไสมื้อนี้
เอาได้แต่แถวเดียวนี่แหละนี่
ก็คือแบบอ่าหาหลักเติมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือว่าหัวมันต่ำเนาะก็คือลวดหนามนี่สิได้ประมาณสิพออยู่บ่ส่ำนี้
ขึ้นนี่ก็พอได้เอาขึ้นอีกห้าวหนึ่งนะห้าวห้าวซับนี่ก็พอได้นี่
เพราะว่าเราป้องกันแต่สัตว์ใหญ่เนาะ
อืม
สัตว์น้อยนี่บ่แน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือสิสามารถเข้าได้คือเก่าก็บ่มีเนาะมีมีแต่ส่ำนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไม้ตีเนาะเพราะไม้เศษเดือแบบอ่าครบแล้ว กราบสวัสดีเด้อสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องทางสาวนวลก็อยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อวานนี้เนาะทางสาวนวลก็ออกไปซื้อลวดหนามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าก็เลยถ่ายเส้นทางเดินทางแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็บ่ฮู้ว่ากรณีเป็นญ้อนหยังเนาะคือถ้าสนวนลงไปช่อง YouTube เนาะก็คือว่าแบบอ่าผิดกฎพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผิดกฎก็คือแบบว่าเอ๊ะสาวนวลก็เลยคิดว่าเป็นนำเขียนหัวข้อผิดบ่เนาะสาวนวลมาเปลี่ยนพ่อแม่พี่น้องเปลี่ยนหัวข้อใหม่เอาลงอีกรอบที่สองผิดคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวนวลเลยลบวิดีโอถิ้มเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ โดยก็คนเบิ่งก็อ่า เอฟ ซี เบิ่งเนาะหลายผู้หลายคนเข้าไปเบิ่งประมาณได้อยู่สี่สิบหรือห้าสิบคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าสีแดงจี๊บขึ้นมาเนาะแดงขึ้นมาเลยพ่อแม่พี่น้องก็คือว่าสร้างรายได้บ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยสาวนวลก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะทางสาวนวลก็สิมาอัปเดตอ่าบ้านช่องนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอ่าได้ซื้ออ่า ให้ทางสาวนวลไปซื้อลวดหนามเนาะเมื่อวานนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็เป็นเงินจำนวนอยู่เก้าแสนกีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางเพิ่นหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สมความปรารถนาในหน้าที่การงานของเพิ่นก็ขอให้เพิ่นเจริญเจริญพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนอนหลับก็ขอให้เพิ่นได้เงินหมื่น นอนตื่นขอให้เพิ่นได้เงินแสนเวทมือมาก็มีแต่โชคแต่ลาภเนาะพี่พี่น้องเนาะโดยสาธุพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าจับดีๆกว่ามือกล้องอะเนาะอ่ามือกล้องพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไม้กันสั่นของสาวนวลก็มันเสียแล้วพ่อพี่น้องเนาะก็เลยต้องให้อีกคนหนึ่งจับให้พ่อพี่น้องถ้าสาวนวลนั่งแบบนี้เนาะต้องมีอีกคนหนึ่งจับให้คือว่าแหละอ่าพ่อพี่น้องไม้กันสั่นของสาวนวลก็เสียพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งแต่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้ อ่าระยะปีหนึ่งปีปลายเนี่ยพ่อพี่น้องเนาะมาเสียพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าก็สิบ่แพงปานใดถ้าว่าซื้อก็ประมาณอยู่พันกว่าบาทเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าก็ใช้งานเหิงอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยปีหนึ่งปีปลายคือว่าโอเคแล้วเนาะโดย กับมื้อนี้ก็ทางสาวนวลก็สิมาอัปเดตก็คือแบบลวดหนามแหละพ่อพี่น้องเนาะก็คือว่าให้ทางอ้ายเพิ่นไล่ให้เฮ็ดอ่านี่ล่ะรอบๆอ่าเรือนสาวนวลเองนี่ล่ะเนาะเพื่อว่าบ่ให้งัวอ่างัวควายเข้ารั้วเข้าสวนพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ทางสาวนวลก็สิไปอัปเดตให้เบิ่งพ่อพี่น้องว่าทางอ้ายเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดย อ่าพ่อพี่น้องเอ้ยลวดหนามเนาะก้อหนึ่งก็อ่าก็ม้วนน้อยพ่อพี่น้องเอ้ยทางสาวนวลซื้อมาเนาะหนึ่งม้วนคือหนึ่งแสนอ่าหนึ่งแสนหกหมื่นกีบเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยอ่าสองม้วนก็คือสามแสนสามพันกีบพ่อพี่น้องเอ้ยโดยอ่าก็คือว่าสามแสนสองหมื่นกีบนั่นล่ะเนาะโดย ก็คิดว่าสิไปทางห้านก็สิซื้อม้วนใหญ่พ่อพี่น้อง มาคิดอีกทีหนึ่งเนาะทางสาวนวลก็ว่าเอ๊ะเอาม้วนน้อยดีกว่าเพราะว่าผู้เฮ็ดอ่าก็สิบ่หนักปานใดเนาะก็คือแบบเราก็ต้องใช้แรงแหน่เพราะว่าโคนใหญ่นี่อาจสิหนักหรือว่าบ่เบาคือโคนน้อยเนาะพ่อพี่น้องเนาะสาวนวลก็เลยตัดสินใจเอาโคนน้อยสองม้วนพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือสองโคนหั้นล่ะเนาะภาษาลาวก็โดย อ่ะจั่งใดก็ทางสาวนวลก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งรอบๆบ้านพ่อพี่น้องเอ้ยโดยอ้ายเพิ่นกำลังขุดอยู่พ่อพี่น้องพู้นมุมนั้นเนาะสาวนวลก็สิมาถ่ายรอบๆให้เบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ยโดยพ่อพี่น้องลวดหนามที่ทางผู้ใหญ่เพิ่นเสนอมาหรือว่าแนะนำมาให้ทางสาวนวลซื้อเนาะมาเฮ็ดรอบเรือนนี่ล่ะพ่อพี่น้องเดินดินสาวนวลเองนี่ล่ะเนาะก็อาจสิบ่พอพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางนี้สาวนวลก็ยังบ่ได้รอบเลยเนาะโดยทางนี้ก็ทางอ้ายเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องตั้งแต่จุดสาวนวลยืนไปหาพู้นมุมนั้นเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวสาวนวลก็สิย่างไปให้พี่ให้น้องเบิ่งใกล้ๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่ะก็สิเหลือประมาณนั้นพ่อพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ทางอ้ายเพิ่นก็ได้เน่งใส่แล้วที่เรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้องเนาะมีห้าเส้นก็คือม้วนหนึ่งเนาะม้วนหนึ่งกับอ่าม้วนที่สองก็ใส่บ่ได้ปานใดพ่อพี่น้องเอ้ยก็บ่ฮู้ว่าทางนั้นก็บ่ฮู้ว่าสิรอบได้หรือบ่เนาะพ่อพี่น้องเนาะเพราะว่าทางนั้นก็ยังยังเบิดเลยพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางนั้นก็คือทางสาวนวลปลูกฝังหรือว่าต้นกล้วยต้นอ้อยอยู่แถวนั้นล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย คือทางผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำเข้ามาเนาะก็ให้เอาไม้อยู่ล้านลุ่มพ่อแม่พี่น้องล้านเทิงก็คือลวดหนามเนาะแต่ทางสาวนวลก็บ่มีไม้เนาะจำเป็นต้องเฮ็ดแบบนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทางสาวนวลก็สิไปถามทางอ้ายเพิ่นก่อนเนาะสิได้ประมาณส่ำใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คืออ้ายสาวนวลเองเนาะอ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเด้อ
เอาสบายดี
เฮ็ดฮอดไสมื้อนี้
เอาได้แต่แถวเดียวนี่แหละนี่
ก็คือแบบอ่าหาหลัก เติมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือว่าหัวมันต่ำเนาะ ก็คือลวดหนามนี่สิได้ประมาณ สิพออยู่บ่ส่ำนี้
คือจะมีก็พอได้ เอาขึ้นอีกห้าวหนึ่งนะห้าวห้าวสำลีก็พอได้นี่
เพราะว่าเราป้องกันแต่สัตว์ใหญ่เนาะ สัตว์น้อยนี่บ่แน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือสิสามารถเข้าได้คือเก่า สิเป็นแบ้หรือว่าไก่กาหน้าหุ่งนี่แหละเนาะก็เข้าได้คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือยังเหลืออยู่ม้วนหนึ่ง แต่ก็ยังบ่บ่บ่แม่นม้วนหนึ่งอีก
ถ้าว่าต้นด้านโดนโดนชวนตัวนั้นนั่นถังนั้นนั่นสิพอแต่ขาลักอันเสาไฟน่ะ มาหน้าประตูนี่ แม่นสิได้แต่แถวแถว
อืม
ด้านนั่นแหละ อันหน้าข้างมันนั่นนั่น บ่พอแล้ว
บ่พอเนาะ
แม่น
บ่ฮู้ว่าลวดหนามมันก็จักเม็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาเสาห้างบัดงัวงัวรอดไล่ สมมุติว่าเราเอาห่างนะ
แม่น
เลยก็เลยเอาเอาระยะส่ำนี้คือสิรอดบ่ได้ซั่นนี่ เอาเอาสี่เซนเอาเอาสี่ห้าวเนี่ยมันมันสี่ห่างโพดนะ
ก็คือมัน มันเน่งทางนี้คือสิบ่พอ อืม นี่ก็คือว่าดินก็กว้างพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไม้ก็บ่มีเนาะมีมีแต่ส่ำนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไม้ตีเนาะเพราะไม้เศษเดือแบบอ่า คอกแว้พ่อแม่พี่น้องเนาะคอกแว้คอกไก่แล้วก็ตีม้วนใส่กันเลยพ่อแม่พี่น้อง ก็คือว่าแหละไม้ตอกมันก็หายากคุมื้อนี้เนาะ คือสาวนวลว่าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไม้ตอกหายาก อันนี้ก็สิประมาณนี้เนาะก็คือหาแถวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยังห่างอยู่เนาะ ถ้าว่าแว่เนาะมันก็สิสามารถรอดได้คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่งัวอาจสิบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือทางอ้ายเพิ่นก็ต่อเติมเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะก็คือแบบ อ่าเบิดส่ำนั้นก็คือว่าจบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ยังเหลือหน่อยหนึ่งก็สิอาจสิใช้มุมเจนั่นเนาะ ถ้าเราบ่รอบเบิด ก็งัวก็สัตว์สารสิ่งก็เข้าได้คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางอ้ายเพิ่นก็เอาไม้เอาตอกมาเพิ่มเติมอีกเนาะ โดยพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือทางนั้นเนาะ ก็คือแบบอ่าสวน ที่สาวนวลปลูกต้นกล้วยวันก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าก็เลยแบบ ต่อเติมตัดไม้เส้นไม้นิ้วน้อยๆใส่รอบๆเนาะแต่หากก็ยังงัว ยังสามารถ เข้าได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าทับลายสิ่งของเนาะก็คือเครื่องปลูกของเฮาแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยนี่ก็คือเรือนซานของสาวนวลเนาะ ก็คือประตูเยี่ยมเนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่มีประตูเส้นเก่าเส้นเดิม สาวนวลก็เลยคิดว่า อ่าสิบ่สร้างประตู หรือว่าบานประตูน้อยเนาะถ้าสาวนวลคิดว่าถ้ามีเงินมีคำต่อไปเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็สิเจาะ ประตูนี้เนาะออกมาเป็นเรือนครัวพ่อพี่น้องเพราะว่าทางสาวนวลก็ยังบ่มีเรือนครัว อ่าเป็นของตัวเองเนาะพ่อพี่น้องเนาะคือว่าละหาเงินหาคำก็ พอได้แต่ใช้จ่ายซื้อกินซื้ออยู่พ่อพี่น้องเอ้ยอ่าบ่ได้เก็บได้เมียนเนาะ โดย อันนี้ก็คือทางประตูเนาะพ่อพี่น้องเนาะนี่ ทางประตู ลวดหนามก็เหลือประมาณส่ำนี้พ่อพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ ก็ทางสาวนวลก็ลองทำคลิปอีกรอบที่สองพ่อพี่น้องเอ้ยถ้ายังผิดกฎ ของ YouTube เนาะ ก็ทางสาวนวลก็สิบ่เอาลงอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอาจจะเกี่ยวข้องกับลวดหนามบ่หรือว่าแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ก็ลวดหนามก็สิได้แต่เจนี่มุมนี้แล้วพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าทางอ้ายเพิ่นก็เฮ็ดคนเดียวเนาะ ก็อาจสิเฮ็ดเบิดมื้อละมื้อนี้เพราะว่าสิต่อเติมไม้ตอกใส่แหน่พ่อพี่น้องเอ้ย อ่าเมื่อวันก่อนนะทางสาวนวลก็ได้ทำคลิปลงไปคือว่าเนี่ยเนาะ ก็ผิดกฎของเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยผิดกฎ ช่อง YouTube เนาะโดย กลับมานี่ก็ทางสาวนวลก็ได้มาทำคลิปอีกรอบที่สองพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะจังได้จังใดก็ทางสาวนวลก็ขอขอบคุณขอบคุณทาง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเป็นกำลังใจและก็ฮักแพงเบิ่งแยงเบิ่งคลิปให้ทางสาวนวลนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยตั้งแต่ครั้งแรกจนจบก็บ่ข้ามโฆษณาของสาวนวลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย อ่ะตอนนี้ก็คลายคำลงแรงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลังจากที่สาวนวลก็มา แต่สะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมาแต่เวียกแต่งานพุ่นละพ่อแม่พี่น้อง อ่าก็เลยถ่ายวิวให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ฮู้เนาะว่าทางสาวนวล ได้รับ อ่าของขวัญก็แม่นพ่อแม่พี่น้องได้สิ่งได้ของจากผู้ใหญ่ก็แม่นเนาะ โดย ก็ขอขอบคุญขอบคุณทาง เอฟ ซี เพิ่นเนาะที่เป็นห่วงเป็นใยทางสาวนวลพ่อแม่พี่น้องเนาะเห็นเพิ่นเม่นหรือว่าทักมาหาสาวนวลอยู่อ่าผ่านช่อง YouTube หั้นน่ะเนาะ โดย YouTube อ่าของสาวนวลเองนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ทักมาว่าสาวนวลเอ้ยว่าซั่นเนาะยามใดเด้สาวนวลสิได้รถคันใหม่เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยพ่อแม่พี่น้องก็บ่ฮู้คือกันเนาะสาวนวลก็ยังเก็บเงินเก็บคำบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าทางสาวนวลก็อยากได้คันใหม่อยู่ไปเวียกไปงานก็อ่าจะได้สะดวกสบายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าก็คือว่าช่วงนี้ก็คือ ไปมาก็บ่สะดวกสำบายเนาะคือว่าไปไวมาไวพ่อแม่พี่น้อง คือว่ารถรางของสาวนวลก็บ่สมบูรณ์แบบเนาะไปค่ำมามืดก็ย้านรถเพกลางค่ำกลางคืนเนี่ยโอ้ยพ่อแม่พี่น้องสุดลำบากเนาะสิไปหาร้านซ่อมก็ยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปที่ใดสาวนวลก็ได้สุข คู่เทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเมื่อยเนาะโดยก็เฮ็ดจั่งใดได้เพราะว่าทางเราก็เลือกบ่ได้พ่อแม่พี่น้องทางสาวนวลเลือกบ่ได้เนาะจำเป็นก็ต้องแปลงหรือว่าซ่อมเอาคันเก่าขี่ไปต่ออีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนหั้นแหละเนาะที่ฮักแพงแล้วก็เบิ่งแยงทางสาวนวลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์และก็เป็นกำลังใจให้ทางสาวนวลเนาะโดยก็สำหรับคลิปนี้ทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากหรือว่าจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขอขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะโดย โอ้ยพ่อแม่พี่น้องก็สิประมาณนี้ล่ะเนาะทางสาวนวลก็ถ่ายวิวบรรยากาศรอบๆบ้านพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งว่าอ้ายเพิ่นเฮ็ดฮอดไสเนาะก็คือว่าอ่าลวดหนามเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ได้ประมาณส่ำนั้นล่ะเนาะก็มีอยู่ห้าแถวความกว้างก็ประมาณอยู่อ่าเกือบยี่สิบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยยี่สิบเมตรนี่ล่ะเนาะโดยคนหนึ่งก็ตกอยู่อ่าแสนหกหมื่นกีบคือสาวนวลว่าแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สมราคมราคาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก็ก่อนอื่นก็ทางสาวนวลก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เพิ่นก็ช่วยสู้เข้ามาทางสาวนวลอยากให้สาวนวลมีอ่า ดีละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปลูกฝัง แต่ก็หัวสวนที่ดีเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณทางเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะความเจ็บก็อย่าให้ได้ ความไข้ก็อย่าให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สมความปรารถนาอ่าในหน้าที่การงานของเพิ่นก็ขอให้เพิ่นเจริญเจริญพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางเพิ่นครอบครัวเพิ่นจงมีสุขและก็ความเจริญก้าวหน้าและก็ในหน้าที่การงานของเพิ่นหั้นล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวนวลก็บ่มีความเว้าความว่าหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สาธุขอให้เพิ่นเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานต่อไปอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแยงอ่า ก็สำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนหั่นน่ะเนาะเป็นกำลังใจให้ทางสาวนวลนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามและก็รับชมคลิปสาวนวลก็จงมีแต่ความสุขและความเจริญพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสุขกายสบายใจ ในหน้าที่การงานขอให้เจริญเจริญเนาะราบรื่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาธุสาวนวลกันเนาะ ก็บ่มีหยังหลายสาวนวลก็มีแต่คำอวยพรอวยชัยและก็ น้ำมกน้ำใจของสาวนวลนี่ล่ะก็บ่ฮู้ว่าสิตอบแทนหรือว่าบุญคุณจั่งใดเนาะก็ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ถือว่ามีบุญคุณสำหรับของสาวนวลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสาวนวลก็ดีมกดีใจที่ได้มาพบมาพ้อเพิ่นแล้วก็ถือว่าเพิ่นเป็นแม่ หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ เป็นพ่อเป็นแม่สำหรับเราเนาะโดยเบิ่งแยงทุกสิ่งทุกอย่าง แนะนำสิ่งดีๆเข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็ทางสาวนวลก็ดีใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าก็คือว่าอยากให้เพิ่น อยู่ไปนานๆแล้วก็เบิ่งแยงไปเรื่อยๆเนาะโดยก็คือว่าส่ำพ่อส่ำแม่ละสาวนวลก็นับถือเพิ่นเนาะ โดยอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดสาวนวลก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี